คือการเหยียดคนลาว หรือว่าการเหยียดคนอีสาน ผมคิดว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นใหญ่ มันบ่ได้มีเฉพาะลักษณะของการเหยียดคนลาวหรือคนอีสานอย่างเดียว อีหลีแล้ว ตราบใดที่กรุงเทพเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่งทุกอย่าง คนที่เลยเขตศูนย์กลางไปนี่ มันก็ถูกเหยียดทั้งหมดเลย เป็นหยังว่าคนลาวอีสานถึงโดนหนักกว่าหมู่ คือผมคิดว่ามันต้องย้อนไปไกลเติบอยู่ว่า ก่อนหน้านั้นนี่ ดินแดนในแถบที่ราบสูง แอ่งโคราช แอ่งสกลนครนี่ บ่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสยาม คนในแถบอีสานนี่มันก็บ่มีพรมแดน เขาก็ข้ามแม่น้ำโขงไปมาหาสู่กันเป็นปกติอยู่แล้ว คนลาวคนอีสานมันก็ตอนเดียวกัน ว่าซั่นทางภูมิศาสตร์ ทางกายภาพ และทางวัฒนธรรมก็เชื่อมกันอยู่แล้ว หมอลำ แคน พิณ ม่วนคือกัน
มันบ่มีหรอกคนอีสานน่ะ หรือมันบ่มีหรอกภาษาอีสานน่ะ สิ่งที่เฮาเป็นอยู่คือเฮามีเชื้อชาติลาว เฮาเว้าภาษาลาวด้วยสำเนียงลาวใต้ จั่งซี้ต่างหากที่มันมี คือความเป็นอีสานกับลาวเนี่ย มันบ่สามารถแยกออกกันได้ ด้วยความที่มันเป็นสิ่งที่สร้างมาร่วมกันด้วยความเป็นเชื้อชาติ แล้วก็ความเป็นแบบชาติพันธุ์ แล้วก็ในลักษณะของการใช้ภาษา ศิลปวัฒนธรรมเนี่ย เป็นหนึ่งเดียวมาโดยตลอด แต่การเข้ามาของรัฐชาติเนี่ยต่างหาก ที่มันแบบสร้างเส้นที่เรียกว่าเขตแดน หรือการแบ่งแยกคนออกไป
พอเกิดลักษณะของรัฐสมัยใหม่ขึ้นมาเนี่ย มันมีการพัฒนา ต้องการผนวกดินแดนต่างๆ เข้ามาเป็นความเป็นประเทศ เป็น state and nation เป็นรัฐชาติขึ้นมา หลายคนอาจจะบอกว่า โอ้ ประเทศนี้บ่เคยเป็นอาณานิคมของไผ แต่ประเทศนี้ก็ล่าอาณานิคมภายในอยู่ เป็น self colonize อยู่ ส่วนของมณฑลลาวเก่าถูกผนวกรวมเข้ามา ก็เลยเปลี่ยนว่าเป็นภาคอีสาน ต่อมาก็เอิ้นว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็แยกฝั่งซ้ายฝั่งขวา ฝั่งซ้ายก็คือประเทศลาว ฝั่งขวาก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็พยายามแยกว่าเป็นคนอีสาน บ่แม่นลาว
แท้ที่จริงแล้วคนอีสานก็เป็นคนชาติพันธุ์ลาว หรือคนลาวที่อยู่อาศัยในพื้นที่ตรงนั้นก่อนจะมีการแบ่งเขตแดน หรือการจะมีแบ่งในเรื่องของความเป็นรัฐชาติเนาะ ว่าเฮาแบบเป็นคนที่ต้องสังกัดในอาณาเขตใด หรือการขยายอิทธิพล มันก็เลยแฮ่งทำให้เฮาเนี่ยคิดถึงว่า การกลืนอัตลักษณ์เนี่ย มันเป็นสิ่งที่น่าสนใจอีหลีของอิทธิพลของความเป็นไทยที่ความเป็นคนอีสานเนี่ย มันถูกขีดวงจำกัดไว้จากการแบบให้ความหมายแบบกดขี่เนาะ โดยที่หลายคนที่เป็นคนอีสานเองเนี่ยบ่สามารถที่จะเข้ายอมรับ ฉะนั้น เมื่อคุณเว้าภาษาไทยกลางบ่ได้ คุณก็จะถูกมองเป็น
ภาครัฐต่างๆ คนอีสานนี่กว่าสิได้ขยับเข้าไปสู่ตำแหน่งแห่งหนที่สูงขึ้นนี่ คุณต้องบ่เป็นคนอีสาน คุณต้องบ่เป็นคนลาว คุณต้องกลายเป็นคนไทยก่อน ต้องทำลายโครงสร้างอัตลักษณ์ของตัวเองก่อนว่าเจ้าบ่แม่นลาว จั่งสิได้ปีนป่ายขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้น แม้แต่ในเรื่องของแอสเธติก เรื่องของสุนทรียศาสตร์ เฮาไปตีสุนทรียศาสตร์ว่าความงามอย่างเดียว เฮาบ่ได้ไปตีความว่านี่คือการรับรู้ทางอารมณ์ของแต่ละคน อันนี้คันจะว่าจะบ่พอใจจะบอก โอ้ย บักห่านี่ อีห่านี่มันคืออืดลืดแท้ มึงเป็นคนลาวบ่ แน่ มันเป็นจั่งซั้น สิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องกายภาพ เรื่องฟิสิกอล เรื่องรูปลักษณ์
มันมีความเข้าใจผิดในช่วงหนึ่งมาว่าคนอีสานหรืออย่างจะเป็นลักษณะที่บอกว่า ทรงแนวนี้แหละ ฝรั่งมัก ตัวน้อยๆ ผิวสีแทนๆ มีความเป็นแบบเอ็กโซติกอย่างซี้เนาะ
คันถามว่าคนไทยเป็นจั่งใด มันต้องย้อนมาเบิ่งว่าคนกรุงเทพฯ คนภาคกลางเป็นจั่งใด อ๋อ ผิวขาวเนาะ ดังต้องโด่ง คิ้วต้องโค้ง คันเบิ่งไปทางคนอีสานแล้ว กรามกะใหญ่ ดังกะแมบ ตากะปูนๆ ผิวกะดำ มันก็บ่ได้รูปลักษณ์ของมาตรฐานของนอร์มของความเป็นไทยติละบาด นี่แหละคือปัญหา ผมคิดว่าโครงสร้างของรัฐส่วนกลางนี่ทำลายสภาพทุกอย่างหมด ชาติพันธุ์ในที่ราบสูงบ่ว่าส่วย เยอ ขมุ กะตู บ่มีล่ะ คุมื้อนี้ก็กลายเป็นไทยอีสาน เป็นคนลาว คนลาวก็บ่อยากว่า บ่อยากเอิ้นว่าคนลาวซ้ำ เพราะมันเป็นการดูถูก นี่คือปัญหา ผมนี่กำพืชนี่เป็นคนส่วย ผมก็บอกว่าเป็นคนส่วย แต่ผมบ่สามารถเว้าภาษาส่วยได้ เพราะว่ามันถูกดูถูก คนภายในก็ดูถูกกันเองคือกัน อย่างคนลาวก็ดูถูกคนส่วย ลาวในลาวก็ยังมีดูถูกกันอีก นี่ผมคิดว่านี่คือระบบการจัดการของลักษณะของรัฐสมัยใหม่ คือพยายามแบ่งแยกและปกครอง ให้มันแตกแยก ให้มันด่ากันเอง ให้มันโสกันเอง เพราะว่าโครงสร้างหลักมันบ่ยอมรับให้แสดงอัตลักษณ์ของตัวเอง ผมถึงว่าประเด็นสำคัญคือทำลายอัตลักษณ์ทางภาษาทางวัฒนธรรม มันสูญสิ้นไปแล้ว คนมันอ่อนแอเรื่องนี้ มันบ่มีหยังสิภูมิใจเด้ครับ ถ้าคนบ่หยังภูมิใจ มันต้องหยิบยืมอย่างอื่นเข้ามา เพื่อสิเป็นตัวตอบสนองเจ้าของ คือผมคิดว่าคนรุ่นใหม่นี่ก็บ่อยากเอิ้นตัวเองเป็นคนลาว ก็อยากเป็นคนไทยคือกัน
ไผก็อยากเป็นไทย แม่นบ่คะ ตอน ร.5 เปิดให้ทุกคนสามารถมีสัญชาติไทยได้ คนในเยาวราชก็ได้เป็นเบิด แต่มันน่ะก็ต้องศึกษาในประวัติศาสตร์เชิงลึกว่าได้ประโยชน์จากการค้าขาย ได้ประโยชน์จากเศรษฐกิจ มองไปถึงคนชาติพันธุ์อื่นๆ จนทุกวันนี้ ตั้งแต่สมัย ร.5 ร.6 จนถึงปัจจุบันนี้ คนหลายคนที่เกิดในผืนแผ่นดินนี้ก็ยังบ่สามารถมีเอกสารสิทธิ์ หรือมีสัญชาติไทยได้ ทั้งที่เกิดในผืนแผ่นดินนี้ บ่ได้